Kita sekarang so ada pasangan baru.
ความรักน่ะก็เหมือนการเติม Robux ถ้าไม่เติมอ่ะเราจะรู้ได้ไงว่ารักมันมีอยู่จริง ร้านนี้เลย reaperx Shop ร้านเติม Robux ของคนที่อยากมีความรัก เริ่มต้นสู่ความรักง่ายๆเพียงแค่ 1 บาท แต่ถ้าต้องการโปรโมชั่นรักสุดคุ้ม ก็สามารถเติมได้ในระบบ ID Pass แต่ถ้าไม่จุใจกับความรักร้านเขานะครับก็มีระบบรับฟาร์มรักด้วยนะ ลิงก์นะครับอยู่ใต้คลิปนี้เลย อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆล่ะ สวัสดีเพื่อนๆนะล่ะ คนเลยครับ โอ้เย่ตอนนี้ก็อยู่ผมเองครับไมกี้แล้วก็ไอทิสนกน้อยคู่ใจของผมเอง และภายในวันนี้นะครับผมได้จัดทีมทีมหนึ่งขึ้นมานะครับ ต้องขนานนามทีมนี้นะครับว่าเป็นทีมสาย burn damage นะครับที่เรียกว่าโหดที่สุดเลยนะครับนำทีมโดยนะครับเอสมาร์อาคีที่สร้างความเสียหายเป็น burn damage แบบเฉพาะจุดนะครับตามมาด้วยเคียวจูโร่นะครับที่สร้างความเสียหายเป็น burn damage เช่นเดียวกันเผื่อใครยังไม่รู้นะครับที่จริงพี่แกเนี่ยสร้างความเสียหายเป็น burn damage ด้วยนะครับแต่จะสร้างความเสียหายเป็น burn damage แบบว่าเฉพาะจุดหรือตัวเดียวนะครับหลายคนเลยไม่สังเกตกันเนาะโอเค ตามมาด้วยอีกตัวหนึ่งนะครับนั่นก็คือนัตสึนะครับ5ดาว แล้วก็นัตสึ4ดาวนะครับจนกระทั่งตัวสุดท้ายนะครับที่พี่แกเนี่ยก็สร้างความเสียหายเป็น burn damage เช่นเดียวกัน นั่นก็คือซันจินะครับจากอนิเมะเรื่อง One Piece นะครับตัวนี้นะครับก็สร้างความเสียหายเป็น burn damage นะครับแต่ไม่ได้เป็น burn damage แบบว่าเริ่มต้นเลยนะครับต้องอัพประมาณขั้น 2 ขั้นนะครับพี่แกเนี่ยถึงจะสร้างความเสียหายเป็น burn damage ได้นะครับผมส่วนบูมาอันนี้ก็เอามาเสริมเฉยๆนะครับไม่ได้เกี่ยวกับการ burn damage นะครับผมก็จะมีตัวละครนะครับ burn damage ทั้งหมดเนี่ยที่ผมหามาได้นะครับประมาณ 5 ตัวละครเหล่านี้ด้วยกันนะครับ แล้วด่านนะครับที่ผมใช้ในการทดลองทีมเหล่านี้นะครับว่าจะไปได้ทั้งหมดกี่ wave เนี่ยผมนะครับก็เอาเป็นโลกของดาบพิฆาตอสูรนะครับผมซึ่งผมเชื่อว่าด่านนี้นะครับถือว่ามีทางโค้งเนี่ยเยอะพอสมควรเลยนะครับแล้วตัวที่จะสร้างความเสียหายได้ดีจริงๆเนี่ยผมเชื่อว่าน่าจะเป็นพวกนัตสึเหล่านี้นะครับหรือเป็น ซันจินะครับที่พี่แกเนี่ยก็สร้างความเสียหายเป็น burn damage แบบว่าทั้งวงของพี่แกนะผมว่าตัวละครเหล่านี้นะครับที่สร้างความเสียหายเป็น AOE ได้ทั้งวงเนี่ยน่าจะมีประโยชน์นะครับในช่วงทางโค้งต่างๆ เพราะว่าตัวละครแรกที่ผมจะเริ่มวางนะครับผมก็จะวางนัตสึตัวนี้เลยนะครับเห็นไหมนัตสึนะครับพี่แกเนี่ยจะสร้างความเสียหายเป็น AOE แบบทั้งวงแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆแค่ตัวละครไหนนะครับที่อยู่ในระยะหรือวงนี้นะครับพี่แกเนี่ยจะสร้างความเสียหายทั้งหมดเลยนะครับช่วงแรกๆก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมก็จะทำการฟาร์มบูมานะครับแล้วก็วางนัตสึไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับก็อาจจะมีอัพประมาณขั้น 2 ขั้นนะครับเพื่อที่แบบว่ากันตัวหลุดได้นะครับผมเดี๋ยวเรานะครับตัดฉากไปตอนที่ผมเนี่ยเริ่มวางตัวละครได้แบบเยอะๆกันเลยนะครับโอเคครับเพื่อนๆตอนนี้นะครับผมก็เดินทางมาถึง wave ที่ 14 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้นะครับมาเช็คสถานะครับว่าปัจจุบันเนี่ยผมทำอะไรไปบ้างแล้วนะครับผมทำการวางบูม่านะครับครบ 8 ตัวแล้วก็อัพ max เอาโอเค อัพ max แล้วเพิ่งอัพเมื่อกี้อัพ max ครบ8ตัวเป็นที่เรียบร้อยนะครับส่วนตัวละครเดียวที่ผมวางและสร้างความเสียหายนะครับจะมีแค่นัตสึนะครับนัตสึตัวเดียวเลยนะครับแล้วก็อัพมาถึงขั้น2นะครับเห็นไหมจะไม่มีตัวอื่นเลยนะครับที่ผมวางเพื่อสร้างความเสียหายเพิ่มเติมนะครับเห็นไหมด้านหน้าก็ไม่มีครับมีแค่นัตสึตัวเดียวจริงๆเพื่อนๆนะครับแล้วตอนนี้นะครับตัวแอร์เนี่ยก็เริ่มโผล่มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมจะทำการวาง S นะครับช่วยนัตสึนะเพราะว่านัตสึเนี่ยไม่สามารถตีตัวแอร์ได้นะครับผมจะวาง S บริเวณตรงนี้แล้วกันนะครับโอเคนะครับแล้วเราก็ตั้งเป็นตัวที่อ่อนแอที่สุดนะครับเพราะว่าปกติเนี่ยตัวที่เป็นแบบว่าตัวแอร์เหล่านี้นะครับเลือดมันจะน้อยกว่าตัวปกติอยู่แล้วเห็นไหมอย่างเช่นอ่ะตัวนี้นะครับอยู่ที่180ไอตัวที่เดินมาอย่างเงี้ยครับ เดี๋ยวนะทำไมตัวที่เดินมามันเลือดน้อยกว่าวะหรือว่าเขาปรับใหม่เพื่อนๆผมจำได้ว่าตัวแอร์มันต้องแบบเลือดน้อยที่สุดไม่ใช่เหรองั้นผมจะขอเปลี่ยนเป็นตัวที่แบบว่า strongest ละกันนะครับโอเคตั้งเป็น strong ไปนะครับเพื่อที่แบบว่าจะได้ตีเฉพาะตัวแอร์นะ เอ้ยแต่ผมจำได้ว่าตัวแอร์มันต้องเลือดน้อยกว่าป่ะหรือว่ามันปรับใหม่อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับงั้นผมก็ตั้งเป็น strongest ไปนะครับแล้วก็อัพสักขั้นหนึ่งนะครับถ้าเรารู้สึกว่า damage ของ S เนี่ยไม่พอนะครับจริงๆก็พออยู่แหละอยู่ที่80นะครับตัวเหล่านี้ก็อยู่แค่100กว่าเท่านั้นเองนะครับงั้นผมก็จะทำการวางนักสืบเพิ่มเติมก่อนนะครับเพราะว่าเหมือนว่าตอนนี้นักสืบตัวเดียวนะครับจะได้รับความเสียหายหรือแบบว่า เหนื่อยพอสมควรเลยนะครับ <laughs> คือตอนนี้นักสืบตัวเดียวเนี่ยค่อนข้างเหนื่อยพอสมควรนะครับผมก็จะอัพ max ไปเลยนะครับตรงนี้ก็อัพ max ไปนะครับเดี๋ยวผมจะทยอยวางนักสืบ4ดาวให้ครบก่อนนะครับผม โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้นะครับผมได้ทำการวางนักสืบนะครับครบ8จุดนะครับแล้วก็อัพ max เป็นที่เรียบร้อยจะเริ่มตั้งแต่ตรงนี้ครับไล่มาตรงนี้เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนไปถึงข้างหลังตรงนี้นะครับทุกโค้งเลยผมจะวางนักสืบทุกโค้งนะครับอันนี้ก็จะมีแค่ S ตัวเดียวที่สร้างความเสียหายให้กับตัวแอร์นะครับผมจะทำการวางตัวไหนก่อนดี ผมจะวาง S เพิ่มต่อก่อนนะครับเพื่อที่แบบว่าเพราะว่า ตัว S เนี่ยเป็นตัวเดียวที่ตีแอร์ได้ในทีมนี้นะครับมันก็จะวาง S ให้ครบแล้วก็อัพ max ก่อนเนาะ ตอนนี้นะครับผมก็ได้ทำการวาง S มัดอัคคีครบทั้ง 8 จุดเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็อัพ max แล้วก็จะมีตรงนี้3นะครับตรงนี้อีก1นะครับแล้วก็ตรงนี้1ตรงนี้1นะครับเลยมาอีกสักนิดนึงนะครับจะเป็นช่วงตรงนี้และก็ช่วงหน้าสุดตรงนี้นะครับเป็น8จุดด้วยกันครับพอมาถึงตรงนี้นะครับผมเนี่ยก็ลืมคิดไปเลยนะครับถึงความย้อนแย้งอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับว่าการ burn damage เนี่ยความเสียหายนะครับมันซ้อนทับกันหรือหักล้างกันหรือเปล่านะครับอย่างเช่นถ้าผมอธิบายง่ายๆนะครับตัวนี้นะครับนักสืบเนี่ยพี่แก burn ความเสียหายนะครับใส่คู่ต่อสู้เนี่ยไปเรื่อยๆนะครับตามพลังโจมตีอย่างเช่นตอนนี้นะครับ damage พี่แกเนี่ยอยู่ที่71ใช่ไหมครับพี่ก็จะ burn ไปเรื่อยๆ71 71อะไรแบบนี้ครับแต่ S เนี่ยครับ S มัดอาคีเนี่ยพี่แก burn ความเสียหายเนี่ยอยู่ที่200กว่านะอย่างเช่นถ้าผมว่า ผมตีโดยใช้ S เนี่ยมัน burn ไป 200 แล้วนัตสึเนี่ยไปตีซ้ำนะครับจากที่ว่ามันควรจะ burn 200 มันจะกลายเป็น burn 70 หรือเปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับว่าการ burn damage เนี่ยมันหักล้างกันหรือเปล่านะหรือว่ามันจะบวกแบบเพิ่มไปอีกนะครับอย่างเช่นอันนี้ burn 70 อันนี้ก็บวกอีกนะครับไปเป็น 300 กว่า อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับว่ามันเพิ่มกันหรือมันหักล้างกันนะครับหากเพื่อนๆคนไหนนะครับมีความรู้เรื่องนี้นะครับก็สามารถคอมเมนต์บอกผมใต้คลิปวิดีโอตัวนี้ได้เลยนะครับแต่ภายในคลิปนี้ผมก็จะทดลองแบบนี้ไปก่อนนะครับว่ามันจะไปได้ทั้งหมดกี่ wave นะ ตัวต่อมาผมจะวางเป็นนัตสึ5ดาวแล้วกันนะครับผมก็จะทำการวางนัตสึไปเรื่อยๆครบทั้ง8จุดหรือ8ตัวเลย โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้นะครับผมทำการวางนัตสึนะครับ5ดาวครบทั้ง8ตัวนะครับแล้วก็อัพ max เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ในช่วงหลังนี่เองผมว่าจะวางเคียวจูโร่ดีไหมวางเคียวจูโร่ตรงไหนดีเพื่อนๆน่าจะวางระยะโค้งนะครับที่แบบว่านัตสึเนี่ยอยู่เพราะว่าเคียวจูโร่นะครับผมจะเอาแบบว่าตีตัวโคลนแบบโหดๆเลยนะเคียวจูโร่นะครับเน้นเป็น strong นะครับอันนี้ผมลืมบอกไปนะครับในส่วนของนัตสึเนี่ยผมตั้งเป็น first ทั่วไปเลยนะครับส่วนเคียวจูโร่เนี่ยตั้งเป็น strong นะครับแล้วก็วางตามโค้งต่างๆนะครับผม ตอนนี้นะครับผมก็ได้วางเคียวจูโร่นะครับครบ8ตัวเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็จะเริ่มตั้งแต่ตรงนี้นะครับครบ8ตัวอัพ max นะครับตรงนี้นะครับไล่มาตรงนี้นะครับจริงๆมันวางตรงไหนก็ได้นะครับเพื่อนๆขึ้นอยู่กับว่าเราจะเลือกเลยแต่ผมก็วางประมาณโค้งเหล่านี้นะครับเพื่อที่แบบว่าจะได้แบบช่วยเหลือนะครับช่วยเหลือนัตสึนะครับก็อย่างที่ผมบอกไปว่าภายในคลิปวิดีโอนี้ผมยังไม่แน่ใจนะครับว่าไฟเนี่ย damage มันจะหักล้างกันหรือเปล่านะครับอย่างเช่นควรจะเป็น70เนี่ยอย่างเช่นควรที่จะเป็นแบบว่าหลักพันเนี่ยมันจะกลายเป็นหลัก70หรือเปล่านะครับอันนี้ก็ต้องรอดูนะโดยที่ตอนนี้ก็วางเกือบหมดแล้วครับเหลือแค่ซันจินะครับที่ผมเนี่ยยังไม่ได้ทำการวางเลยซันจิผมจะวางแบบว่าเป็นแถวๆเรียงไปแล้วกันนะเพราะว่าตอนนี้โค้งนะครับมันเกือบหมดแล้วนะจะวางซันจิบริเวณตรงนี้นะครับแล้วก็อัพ max นะฮะเห็นไหมครับว่าพอผมเนี่ยครับอัพซันจินะครับ max นะครับถึงขั้น3เนี่ยพี่แกนะครับก็จะสร้างความเสียหายเป็น AOE ทั้งวงแบบนี้เลยนะครับเช่นเดียวกับนัตสึคุงเลยนะครับผมก็จะทำการวางซันจิไปเรื่อยๆก่อนนะครับ โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้นะครับก็อยู่ในช่วงท้ายกันแล้วนะครับที่ผมเนี่ยวางครบทุกตัวละครนะครับ max ทุกตัวเลยแล้วก็วางครบทั้ง8ตัว8ตัว8ตัวนะครับตั้งแต่ S นะครับเคียวจูโร่นัตสึ5ดาวนัตสึ4ดาวและก็ซันจินะครับซันจิก็จะวางตรงนี้นะครับโค้งตรงนี้แล้วก็ระหว่างตรงนี้นะครับก็จะมาเรื่อยๆอีกตรงนี้นะครับผมจะวางซันจิเนี่ยเป็นทางเป็นทางแบบนี้นะครับเห็นไหมเป็นทางแบบนี้เลยนะครับจะไม่วางตามโค้งแล้วเพราะว่าดูเหมือนว่าในระยะทางโค้งเนี่ยจะเยอะเกินไปเลยครับจะมีซันจิตรงนี้นิดนึงซันจินิดนึงนะครับตรงนี้แล้วก็ด้านหน้าตรงนี้นะครับครบ8จุดเป็นที่เรียบร้อยอัพ max ทุกตัวละครนะครับทีนี้นะครับผมเนี่ยก็ทำอะไรไม่ได้แล้วนะครับนอกจากรอนะครับว่าผมเนี่ยจะไปได้ทั้งหมดกี่ wave นะครับผมโอเคอันนี้ก็จะกด skip รัวๆเลยนะครับ โอเคครับเพื่อนๆ ตอนนี้นะครับผมก็ถึงประมาณ 40 กว่า wave นะครับ น่าจะตายนะครับหรือป้อมแตกเนี่ยประมาณ 41 wave นะครับ damage ที่สร้างได้อยู่ณเวลานี้นะครับอยู่ที่ 3M หรือ 3 ล้านกว่าๆนะครับโอเคมา 42 แล้วแสดงว่าได้ 42 ใช่ไหมตาย wave ที่ 42 นะครับเรียบร้อยพอดีเลย ชนบ้านไปครับตูมแตกนะครับ แล้วก็รับตัว EXP นะครับไปตามระเบียบ และก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการทดลองทีมเหล่านี้นะครับ ทีมสาย burn damage นะครับก็ไปได้ประมาณนะครับ 42 wave โดยการตายที่ 42 wave เป๊ะๆเลยนะครับ damage นะครับที่ทำไปได้ทั้งหมดนะครับหรือโดยรวมเนี่ยสร้างไปอยู่ที่ประมาณ 3M นะครับหรือ 3 ล้านด้วยกันนะครับสำหรับ damage นะครับผมทีมเหล่านี้ก็ถือว่าเป็นมาตรฐานทั่วไปนะครับถ้าเกิดมีตัวละคร 5 ดาวเนี่ยยังไงนะครับมันก็ไปได้ประมาณ 40 กว่า wave อยู่แล้วนะครับอันนี้ก็มีตัวละคร 5 ดาวนะครับอยู่ด้วยตั้ง 3 ตัวเลยนะครับไปได้ 40 กว่า wave เนี่ยถือว่าไม่แปลกนะครับถือว่าไม่แปลกเลยนะครับถือว่าเป็นมาตรฐานอยู่แล้วนะครับสำหรับตัวละคร 5 ดาวนะครับผมแล้วก็เหมือนเดิมนะครับถ้าหากเพื่อนๆชื่นชอบคลิปวิดีโอตัวนี้นะครับอย่าลืมที่จะกดไลค์เพื่อที่ผมเนี่ยจะได้มีกำลังใจทำคลิปใหม่ออกมาเร็วๆนะแล้วเจอกันใหม่ไม่ช้าก็เร็ววันนี้สวัสดีครับไปแล้วครับบ๊ายบาย